เฮ้ย Robux หมดใช่ไหม เอานี่ไปไทยบล็อกเว็บขาย Robux rate ราคาคุณภาพ เริ่มต้นที่ 1 บาทเท่านั้น เติมได้แล้ววันนี้เป็นต้นไป
คลิปนี้มีคำหยาบคาย เรื่องมากก็ไม่ต้องดู ไปปิดไปเฮีย
สวัสดีครับน้องรัก ผม Jackey CH กูอีกแล้วนะฮะผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Midnight Horror นั่นเองนะฮะ ช่วงนี้ชอบแบบอะไรผีๆหน่อยก็กว่ากูจะไปหา map ดีๆได้สัก map เนี้ยผมก็ใช้เวลาหานานอยู่นะ กว่าไปเจอ map เก่าๆอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยดีกว่าฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย อยากจะขอให้ทุกคนกดไลค์ด้วยนะฮะ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ กด play ไปเลยฮะ คือผมได้ลองเล่นไปสักนิดหนึ่งแล้วเข้ามาดู map ว่าตัว map น่าเล่นหรือเปล่า แล้วก็ออกไป เดี๋ยวมันไม่แบบเรื่องว่าไง ไม่ได้ feel อะคือตอนนี้เราน่าจะอยู่ในห้อง นี่มีคอมด้วย ใช้เมาส์คลิกเหรอ เปิดไฟแล้วฮะ อ๋อ เปิดไฟได้ อันนี้ก็เปิดประตู เป็นบ้านเรานั่นเองนะครับ น้องรัก มืดๆไว้เฮียเดี๋ยวเปิดไฟกัน เดี๋ยวค่อยสำรวจ อันนี้เปิดไม่ได้ครับ เปิดไฟ เป็นห้อง ว้า ค่อยสว่างขึ้นนิดหน่อย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ว้าย ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ อะไรอ่ะ มาถึงมันก็เอาเลยฮะ มึงไม่ได้ทำเหี้ยกูยังไม่ได้ตั้งหลักอะไรเลยฮะ โอ้ my god โอ้ยผมกำลังจะมาเดินกูกำลังจะรีวิวรูปเลย เป็นรูปเราเองหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะใช่ นี่กี้ตอนฟ้าผ่าเหมือนมีอะไรมาอยู่ตรงหน้าต่างเป็นผีเปล่าวะ นี่ไม่แน่ใจแต่ข้างนอกฝนตกนะฮะ กระดาษ เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยกลัว <laughs> ไม่ได้กลัวอะไร เอ้ย โอ้เฟนทำไมดูเหมือนว่ามึงกลัวเพื่อนเก่า เดี๋ยว เอ้า เดี๋ยว เอ้า ฮะ ผมออกมาจากบ้านได้ไงวะ อ้าว <laughs> เดี๋ยว อ๋อ กด F เพื่อเปิดไฟฮะ แล้วทำไมตอนนี้เรียบร้อย ฮะ กูบั๊กเหรอ เดี๋ยวขออ่านกระดาษใหม่ก่อนฮะ เมื่อกี้ Why do you look so scared old friend ทำไมนายดูเหมือนว่านายจะกลัวเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยเหรอ ตอนนี้ไฟเปิดไม่ได้แล้วฮะ แล้วเมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเสียง เครื่องยนต์หยุดทำงานอะไรบางอย่าง ตอนนี้เปิดไฟได้ฮะ กด F ลงไปอันนี้แน่เลย ใช่แน่นอน เดี๋ยว นี่กูมีไฟฉายจริงเหรอวะ แล้วทำไมไฟกูไปส่องยันนู่นเนี่ย โอ้โห น้องรัก หุ่นตุ๊กตานี่มันน่ากลัวว่ะ อันนี้ก็หัวอะไรวะ หัวตัวตลก เปิดอันนี้ใช่ไหม ผมว่าใช่ ผีออกมาแน่เลยถ้ากูเปิด เฮ้ย อันแน่ ไม่มีวันน้องรัก ปลอดภัยแล้วกูรีบขึ้นไปบนบ้านดีกว่าฮะ โอ้ย no escape อะไรมึงจะไม่ให้กูรอดเลยเหรอ ดู ขึ้นไปไม่ได้ฮะ น้องรักมันติด ว้าย กูต้องกลับมาตรงนี้ โอ้ย มีควัน ไม่ไปได้ไหม มันต้องไปแน่ หัวใจกู โอ้ย โอ้ อะไรอะ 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 เรามาโผล่ที่ไหนไม่รู้ฮะน้องรัก โอ้โห กูจะตายแล้ว พระเจ้า ว้าย อะไรอะ เทิร์นอลาว เฮ้ย ไอ้เหี้ย ออกไปจากหัวกู Leave me alone มึงคิดว่ามึงจะไปไหนเพื่อนเก่า แปะถูกไหมวะ มึงหนีออก มึงหนีจากกูไม่ได้หรอก เอ้าทำไมกูหนีไม่ได้อะ เพราะกูเป็นส่วนหนึ่งของมึง โอ้โห ไอ้เหี้ย ไมเคิลเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ stop หยุดพูดกับฉันได้แล้ว มึงคิดว่ากูกำลังจะไปฆ่ามึงเหรอ เออ มึงจะฆ่ากูเอ้ย เอาไอ้เหี้ยไม่กูพูด ไม่ใช่เวลาพูดตอนนี้ แล้วมึงจะให้กูไปพูดตอนไหนล่ะ ฮะ มันคือเวลาวิ่ง ไมเคิล ไมเคิลวิ่ง ว้าย ไอ้เหี้ย โอ้มัน โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกฮะ น้องรัก มันวิ่งช้า อ่ะน่ะมาแล้ว ลาก่อนไอ้ควาย ไปแล้ว ตอนนี้เรารอดตายแล้วฮะ น้องรัก เมื่อกี้มันไมเคิลนี่ชื่อเราเปล่าฮะ ผมว่าเราน่าจะชื่อไมเคิลนะฮะ อ๋อ ทั้งหมดมันแค่ฝัน ใช่ มันแค่ฝันน่ะ It was just มันแค่ฝัน นี่มึงฝันเหรอ นี่ฝันมึงเหรอ Look around the house มองไปรอบๆบ้านประมาณนี้ว่ะ สำรวจบ้าน แค่ฝัน เออ มันแค่ฝัน แค่ฝัน เอาเฮ้ยทำไม ending 2 แค่ฝันจบแล้วเหรอเฮียมันต้องมีมันกูว่ามันต้องมีอีกอะเดี๋ยวกูลองเล่นใหม่อีก มันมีกระดาษอยู่ เอ้านั่นไงกูว่าแล้วเดี๋ยว The Note เป็นไปไม่ได้ทำไมโน้ตยังอยู่ มันบอกแค่ฝันแล้วทำไมโน้ตยังอยู่อ่ะมันไม่ใช่ฝันไอ้สัตว์ มันไม่ใช่ฝันเกิดอะไรขึ้นกับกู What happened to me เรียบร้อยกูว่าแล้วไอ้สัตว์กูว่าแล้ว เฮ้ยอะไรเอ้ากูอ่านไม่ทัน โอ้โห กูไม่น่าเล่นรอบที่สองเลยวะน้องรัก โอ้โห มึงพากูมาไหนเนี่ย ว้ายไอ้เหี้ย อุ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่สามารถอะไรวะ take it take it อะไรอะ take it อะไร take it อะไร อะไรวะท่อแตก โอ้โหน้ำแตกฮะ เดินมาสุดแล้วแล้วไงต่อ เรียบร้อยตอนนี้เราไม่สามารถเดินได้แล้วฮะ ทำไม ต้องเป็นช้า โอ้ยเฮียกูเลยอ่านสั้นอยู่เลยสัตว์ โอ้โห นี่มึงล่อนี่แค่ฝันมึงพากูเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ Ending 3 เหลือ Ending 1 ซึ่ง กูจะไม่เล่นแล้วนะ อันนี้บอกเลย Ending 2 Ending 3 พอแล้ว Goodbye สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้แหละครับ คือ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวหาเกมผีอย่างอื่นมาเล่นกันดีกว่านะฮะ ก็ใครที่ชอบเกมผีอย่าลืมกดไลค์ นะฮะอันนี้เจ็บคอแล้วกูเจ็บคอแล้วเดี๋ยวกูจะต้องไปแล้วนะฮะน้องรักสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดคอมเมนต์กดเหี้ยแล้วก็เรื่องของมึง ผมพอแล้วนะฮะไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วไอ้เหี้ย มันแค่ฝัน ถึงกับพากูเข้าโรงพยาบาล ไอ้สัตว์